คุณเคยเห็นเจ้าสาวร่ำไห้กลางงานแต่งไหม ทุกคนในงานคิดว่าเธอกำลังเสียใจ แต่ทันใดนั้นมหาเศรษฐีผู้ไม่รู้จักใครก้าวเข้ามา พร้อมคำพูดที่จะทำให้ทั้งห้องช็อก ผมจะแต่งงานกับคุณ คุณจะทำอย่างไรถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เรื่องจริงที่ไม่มีใครคาดคิดรอให้คุณได้เห็นตอนจบ เสียงเพลงคลอเบาๆภายในห้องจัดเลี้ยงใหญ่ ดวงไฟระยิบระยับสะท้อนบนแก้วคริสตัล แขกผู้มาร่วมงานนั่งอย่างเป็นระเบียบ แต่ความเงียบกลับแทรกซึมทันทีที่เจ้าสาวยืนอยู่ตรงกลาง เธอใส่ชุดแต่งงานสีขาวล้วน ลูกไม้ละเอียดประดับทั่วตัว แต่ใบหน้าของเธอแดงระเรื่อ ดวงตาเปียกชุ่มด้วยน้ำตา เจ้าสาวก้าวช้าๆ เสียงหัวใจเธอดังเต้นรัวในอก ทุกสายตาจับจ้องเธอ ราวกับเวลาหยุดนิ่ง จู่ๆประตูใหญ่เปิดออก แสงสว่างจากภายนอกสาดเข้ามา ชายหนุ่มสูงใหญ่สวมชุดทักซิโด้ดำสนิท ย่างก้าวอย่างมั่นคงเข้ามาตรงกลางงาน ทุกสายตาหันมามองเขา เขาหยุดยืนตรงหน้าเจ้าสาว เสียงของเขาดังก้องในห้อง ผมจะแต่งงานกับคุณ คำพูดนั้นทำให้ห้องจัดเลี้ยงเงียบสนิท แขกทุกคนตัวแข็ง บางคนแทบสำลักกับคำพูดที่ไม่คาดคิด เจ้าสาวสะอื้นหนักขึ้น เธอไม่เข้าใจ หัวใจของเธอราวกับถูกฉีกเป็นเสี่ยงๆ ฝ่ามือสั่นสะท้านไปตามชุดแต่งงาน ชายหนุ่มก้าวเข้าใกล้ มือของเขายื่นไปจับมือเธอ ดวงตาของเขาจริงจังและเต็มไปด้วยความตั้งใจ แต่ความรู้สึกในใจเจ้าสาวกลับสับสน เธอรู้สึกทั้งความกลัวและความตื่นเต้น แขกทุกคนเริ่มซุบซิบกัน บางคนก้มหน้ามองลงกับพื้น บางคนยกมือปิดปาก ทุกคนรอคอยว่าเรื่องราวนี้จะจบอย่างไร เจ้าสาวเริ่มพูด เสียงเธอสั่นเครือ คุณหมายความว่าอย่างไร ทำไมตอนนี้ แต่ชายหนุ่มไม่ปล่อยมือเธอ รอยยิ้มเล็กๆของเขาแฝงความลึกลับ สายตาทุกคู่จับจ้อง ดวงไฟส่องกระทบทองประดับบนชุดเจ้าสาว น้ำตาของเธอส่องประกายเหมือนเพชร ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียด เธอหายใจลึก พยายามควบคุมความรู้สึก แต่ภาพของคนที่ยืนตรงหน้า และคำพูดที่สะกดทุกคนทำให้หัวใจเธอแทบระเบิดเจ้าสาวหันไปมองรอบห้อง ทุกสายตาจับจ้องเธอ บางคนเริ่มซุบซิบเบาๆ บางคนเริ่มส่ายหน้าไม่เชื่อสิ่งที่เห็น ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ มือเขายังคงจับมือเธอแน่น ผมรู้ว่าคุณไม่คาดคิด เขาพูดเสียงนุ่ม แต่ผมรักคุณและผมจะไม่รออีกต่อไป น้ำตาไหลลงแก้มเจ้าสาว หัวใจของเธอเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เสียงเพลงยังคงเล่นอยู่เบาๆ แต่ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหายไป เธอสั่นสะท้าน และจู่ๆเรื่องราวในอดีตก็วิ่งเข้ามาในใจ ชายที่เธอคิดว่าจะใช้ชีวิตด้วย และความลับที่เธอเพิ่งค้นพบ แขกเริ่มทำหน้าอึ้ง บางคนยกมือขึ้นปิดปาก บางคนเริ่มยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายภาพ ทุกคนไม่อยากพลาดความจริงที่จะเกิดขึ้นต่อไป เจ้าสาวเงยหน้าขึ้น สบตากับชายหนุ่ม ความรู้สึกทั้งรักทั้งกลัวและความสับสนปะปนกัน เธอแทบลืมหายใจ ทำไมคุณถึงปรากฏตัวตอนนี้ เธอถาม ชายหนุ่มยิ้มอย่างมั่นใจ เพราะผมไม่ยอมให้ใครมาแต่งงานกับคุณนอกจากผม ทุกคนในงานช็อก เสียงซุบซิบกลายเป็นเสียงฮือฮา แม่เจ้าสาวถึงกับยกมือขึ้นปิดปาก เพื่อนเจ้าสาวตัวแข็งไปชั่วขณะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด เจ้าสาวน้ำตาไหลไม่หยุด แต่คราวนี้เป็นน้ำตาของความสับสนและความตื่นเต้น เธอรู้สึกถึงความจริงบางอย่างที่ซ่อนอยู่ และชายหนุ่มก็เหมือนเป็นกุญแจเปิดประตูนั้น แขกทุกคนเงียบสนิท สายตาทุกคู่จับจ้องสองคนตรงกลางห้อง และเสียงหัวใจของเจ้าสาวดังก้องในใจเธอเอง ทันใดนั้น ชายหนุ่มก้มลง จูบมือเธอเบาๆ พร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความจริงจัง ทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ เจ้าสาวยืนนิ่ง ไม่รู้จะทำอย่างไร หัวใจของเธอสับสนไปหมด และทุกคนรอคอยการตัดสินใจครั้งสำคัญของเธอเจ้าสาวยืนตัวแข็ง มือยังสั่นอยู่ในมือชายหนุ่ม เสียงหัวใจของเธอดังก้องในอก เธอพยายามหายใจช้าๆ แต่ความตื่นเต้นและความกลัวรวมกันจนแทบควบคุมตัวเองไม่ได้ ทุกสายตายังคงจับจ้องเธอ ความเงียบครอบงำห้องจัดเลี้ยง เหมือนเวลาหยุดเคลื่อนไหว และทุกคนรอคอยคำตอบของเจ้าสาว เจ้าสาวค่อยๆเงยหน้าขึ้น น้ำตายังคงไหลอาบแก้ม แต่สายตาของเธอเริ่มมีประกายความกล้า เธอรู้สึกถึงความจริงบางอย่างที่เธอไม่เคยเข้าใจมาก่อน ชายหนุ่มก้มลงอีกครั้ง รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความจริงจัง ผมไม่สนใจอดีตไม่สนใจใครอีก ผมต้องการคุณตอนนี้ จู่ๆเสียงโทรศัพท์ของเจ้าสาวดังขึ้น ทุกคนหันไปมอง ข้อความปรากฏบนหน้าจอ และเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนในงานถึงกับอึ้ง ข้อความนั้นมาจากคู่หมั้นเก่าของเธอ ผมรู้ว่าคุณไม่ได้รักผม ผมจะยกเลิกงานแต่งทันที เจ้าสาวตัวแข็ง น้ำตาไหลหนักขึ้น เสียงลมหายใจของเธอสั่นเครือ เธอมองชายหนุ่มตรงหน้า และรู้ว่าความรักครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ ทุกคนในงานเงียบสนิท แขกยืนตัวแข็ง บางคนเริ่มร้องว้าว บางคนส่ายหน้าไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น เจ้าสาวลูบมือชายหนุ่ม เสียงสะอื้นค่อยๆกลายเป็นรอยยิ้ม และเธอก็ตัดสินใจ ฉัน ฉันก็ต้องการคุณเหมือนกัน คำพูดนั้นทำให้ชายหนุ่มยิ้มกว้าง แขกในงานโห่ร้องด้วยความตื่นเต้น ดวงไฟระยิบระยับสะท้อนน้ำตาและรอยยิ้มของเธอ บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความสุขปนกัน ทุกคนรู้ว่าเรื่องราวของเจ้าสาวคนนี้ จะกลายเป็นตำนานที่ทุกคนจำไม่ลืม และในคืนนั้น เจ้าสาวร่ำไห้กลางงานแต่ง ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะความจริงที่ทำให้หัวใจเธอสั่นสะท้าน เสียงหัวเราะและเสียงโห่ร้องเต็มห้อง แสงไฟระยิบระยับ และผู้คนทุกคนรับรู้ ความรักที่แท้จริงบางครั้งมาถึงในช่วงเวลาที่ไม่คาดคิด เจ้าสาวก้าวไปข้างหน้า มือยังคงจับมือชายหนุ่มแน่น น้ำตาไหลเป็นสายแต่ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้ม หัวใจของเธอเต้นแรงแต่ครั้งนี้เป็นความตื่นเต้นของความสุข ชายหนุ่มจ้องตาเธอ รอยยิ้มของเขาอบอุ่นและมั่นคง เราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน เขากระซิบ เสียงนั้นทำให้เจ้าสาวรู้สึกปลอดภัยเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน แขกทุกคนในงานเริ่มปรบมือ รอยยิ้มและน้ำตาแห่งความโล่งใจผสมผสานกัน เสียงหัวเราะเบาๆและเสียงซุบซิบของความตื่นเต้นทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุข เจ้าสาวหันไปมองรอบห้อง เธอเห็นสายตาของครอบครัวและเพื่อนฝูง ทุกคนเต็มไปด้วยความยินดี และความรักที่แท้จริงได้ชนะทุกความเข้าใจผิดและความลึกลับ เธอหันกลับมาสบตากับชายหนุ่มอีกครั้ง และยิ้มกว้าง ฉันพร้อม พร้อมที่จะรักคุณและเดินไปด้วยกัน ชายหนุ่มดึงเธอเข้ามากอด เสียงหัวใจของทั้งสองเต้นพร้อมกัน น้ำตาและรอยยิ้มผสมผสานกันเป็นความงดงาม เหมือนแสงไฟระยิบระยับสะท้อนความรักของทั้งสอง ในค่ำคืนนั้น เจ้าสาวร่ำไห้กลางงานแต่ง แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุข และทุกคนรับรู้ ว่าบางครั้งความรักที่แท้จริง ก็ปรากฏในช่วงเวลาที่ไม่คาดคิด และสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งให้กลายเป็นความงดงามที่ไม่มีใครลืม เสียงหัวเราะเสียงปรบมือและแสงไฟ เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่สำหรับเจ้าสาวและชายหนุ่ม เรื่องราวจบลงด้วยความรักความหวังและความสุขอย่างสมบูรณ์